ละออเกิดมาก็อาภัพไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใคร หวังมีครอบครัวแล้วจะมีความสุขเหมือนอย่างคนอื่น แต่ฝันกลับสลาย เพราะสามีป่วยเป็นโรคโลหิตจาง ต้องคอยไปเติมเลือดอยู่บ่อยๆ ซ้ำร้ายกว่านั้น ลูกชายวัย9 ขวบก็ป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วตั้งแต่เกิด เมื่อ5 ปีที่แล้ว แม่สามีก็มาล้มป่วยจากโรคกระดูกทับเส้น ต้องเป็นภาระที่ละออต้องเลี้ยงดู ไหนจะค่ารถที่ต้องไปหาหมออยู่ทุกเดือน อีกทั้งค่ายาพ่นบรรเทาโรคหอบของละออ รายได้ที่มาจากสามีหาเลี้ยงเพียงคนเดียว จึงไม่พอเลี้ยงปากท้องทั้ง4ชีวิต
คือหนูมาเป็นลูกสะใภ้เขาอะค่ะ ก็มีความลำบากอะค่ะ ก็จะมีบ้านมาก็ ต้องไปก่อกับมาทุกอย่าง ทั้งปูนทั้งทรายทั้งอิฐหนูก็ต้องไปก่อกับมา แล้วแม่ก็มาป่วย พวกหนูก็ไม่มีตังค์รักษาเขา เป็นโรคกระดูกทับเส้นเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีเงินรักษาเขาก็ต้องปล่อยเขาแบบกินยาแบบซื้อยาให้เขากินไปวันๆไงค่ะ
ด้วยภาระที่ต้องดูแลแม่สามี ละออจึงไม่สามารถไปรับจ้างทำงานแบ่งเบาภาระในครอบครัวได้เลย ถึงจะยากจนก็ไม่เคยปล่อยให้ลูกต้องอด บ้านที่อยู่อาศัยก็ขออิฐขอปูนมาสร้าง กว่าจะเสร็จก็แรมปี ยามฝนตกหนัก น้ำก็ไหลเข้าท่วมบ้านทุกปี
ยิ่งวันที่ว่าไม่ได้ทำงานไม่มีงานทำเลยยิ่งไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวกินใหญ่เลยงานที่หนูทำเนี่ยไม่ใช่ว่ามีทุกวัน ถ้าวันไหนหยุดก็คือไม่มีตังค์และแม่ก็มาป่วยอย่างนี้ด้วยเขาก็เหมือนแม่เราเพราะหนูไม่มีแม่ หนูคิดว่าเขาเป็นแม่หนู หนูทิ้งเขาไม่ได้
สุดแสนจะเหน็ดเหนื่อย ก็อดทนสู้เรื่อยมา ถึงแม้ต้องมาลำบากที่ต้องมาดูแลแม่สามี แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะปริปากบ่น หากมีเงินทุนสักก้อน จะเอาไปเป็นทุนค้าขาย จะได้มีกินมีอยู่ ไม่ต้องฝืนทนอดมื้อกินมื้ออย่างเช่นทุกวันนี้ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค 5,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับละออและครอบครัวต่อไป